และนี่คือเมล็ดใน Sky Loot Chest นะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลย และถ้าใครกำลังมองหาไก่ฟาร์มดีๆนะครับ ก็อย่าลืมไปดูที่มองยูเกมเซ็นเตอร์บอกเลยว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน เมล็ดแรกนะผมมีชื่อว่า Crown of Thorn นะครับผม หรือถ้าแปลเป็นไทยนะครับ จะแปลว่ามงกุฎแห่งหนามนะครับ เออ มันก็เท่ดีนะ เอาเป็นว่าเราเริ่มปลูกเลยดีกว่านะครับฮึบอ่ะเฮ้ย โอ้โห และต้นโตอย่างไวทุกคน เอาเป็นว่าต้นก็มีลักษณะประมาณคล้ายๆหนามนะครับ แล้วก็มีใบอยู่บนหัวนะ เดี๋ยวรอตอนออกผลนะครับว่าราคาจะเท่าไหร่นะครับ เมล็ดต่อมานะผมมีชื่อว่า Collie Lily นะครับ ถือว่าเป็นเมล็ดที่สวยมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเรารอดูต้นนะครับว่าต้นเนี่ยจะสวยตามเมล็ดหรือเปล่านะครับ โอ้โห และตอนนี้ฮะต้นใหญ่มากๆครับ ถ้าต้นใหญ่ขนาดนี้แล้วผลจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ รอดูเลยฮะ เมล็ดต่อมานะผมมีชื่อว่า Psychoman Seed นะครับ หรือน่าจะเป็นเมล็ดไซโคนะครับผม รอดูเลยนะครับว่าผลเนี่ยจะมีลักษณะประมาณไหนนะครับ ซึ่งผลนะครับอยู่ในระดับ ดี วาย นะครับ แถมเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในกล่องด้วยนะครับ นี่ผมแอบคาดหวังนะครับว่าผลเนี่ยจะมีลักษณะเท่ๆเหมือน King Cabbage นะครับโอ้โห และตอนนี้นะฮะต้นโตมากๆแล้วนะครับ แอบเท่นะครับ แต่ว่ายังสู้ King Cabbage ที่มันแบบว่าดิ้นได้นะครับตอนนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราตัดไปที่ตอนออกผลเลยแล้วกันนะครับแหมอุ๊อุ้ยเฮ้ยตอนนี้มันต้นโตแบบต่อตาเลยครับ คล้ายๆดอกบัวไงไม่รู้นะครับ ถ้าเกิดว่าแบบเป็นแบบว่าดอกบัวที่กำลังบานนะครับ สวยนะครับเนี่ยตอนนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเช็คราคากันนะว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ต้นแรกเนี่ยผมก็คือ Crown of Thorn นะครับ มา ราคาจะอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน นะครับ เอาก็โอเคอยู่นะครับ ไป ต่อมาก็คือต้น Color Lily นะครับ มา ราคาจะอยู่ที่แสนสองนะครับ ถือว่า ถือว่าแอบแอบโอเคอยู่ครับ และนี่คือต้นต่อมาครับ คือต้นไซโคแมนนะครับ ตอนนี้นะครับออกต้นประมาณ ห้า ต้นแล้วครับผม ตอนนี้เรามาเช็คราคาดีกว่านะว่าราคาเท่าไหร่นะต้นใหญ่ๆเลยนี่เลยฮะอยู่ที่แสนสอง <laughs> แต่ถ้าทำผลใหญ่นะครับราคาจะสูงก็ได้นะครับเพราะว่าแค่ผลปกติก็แสนสองนะครับถ้าเกิดว่าใหญ่กว่านี้อาจจะเล่นได้อยู่นะครับถึงคุณจะมีตังค์มากแค่ไหนนะครับเขาก็ไม่รักคุณอยู่ดีนะครับ